You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming.
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพวกผมนะครับ ทีมงาน TheJmentsstudio เดี๋ยวเราจะ วันนี้เราจะมีการแข่งขันกันเป็น งานสนุกๆครับวันนี้เราไม่เครียดอะไรเนื่องจากเราผ่อนคลายเนื่องจากทำงานกันอย่างมาเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยววันนี้เราจะแข่งเกมกัน แล้วก็มีคำถามอะไรกัน มีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ซะด้วย แล้วบทลงโทษของเราก็ไม่เหมือนกับใคร และเราก็มีรางวัลให้สำหรับผู้ชนะด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูการแข่งขันแรกก่อนเลย การแข่งขันแรกเดี๋ยวเราจะใช้ เกมเป็นตัววัด เพราะว่า เวลาทำงานแม่งชอบเล่นเกมกันจริงๆ เดี๋ยวเราจะเอาเกม เป็นตัววัด เดี๋ยวไปดูว่าเกมอะไร วันนี้ผมขอสละหน้าที่พิธีกรสักวันหนึ่ง เพื่อกำราบ
อย่าลืมอย่าลืม
ไอคน พูดก่อน <laughs> ตายไป วันนี้ก็ผมจะกำราบตากล้องของเราเอาให้มันเงิบไปเลย
เดี๋ยว
ตากล้องครับตากล้อง
เดี๋ยวเรื่องเรื่องมึงมึงเอาผ้ามาเช็ดก่อน
ตากล้อง
<laughs> ตากล้อง
ว่า
what the fuck
เอาพ่อ เฮ้ยเอาผ้า
<laughs> เอาละ
ได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกับมันก่อน
เร็วเร็ว กลับบ้าน
ขอฝากไมค์หน่อย
เย้
อ่าครับเยี่ยมวันนี้ก็ตามที่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกไปนะครับ
เราไม่
เอาละวันนี้เราเป็นแคสระหว่างไอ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 พวกไม่ได้ความกับไม่ได้ความนะ
ชื่อว่า
อ่าฟุกเจเมนนะครับก็พิธีกรของเรา
แล้วก็
ดูจากสถิติมันนะครับชนะสี่แพ้สิบสาม
แล้วก็อะไรครับ
จะทำอะไรแดกกันเนี่ยอ๋อกับตากล้องนะครับสถิติ
ต้อง
เพิ่งสมัครนะครับอ๋ออายออกทีวีครับแม่งแพ้บ่อยเกิน และไอหมอนี่ใครเนี่ย
ใครนะ
เฮ้ยเตะมันออกไปสิครับเฮ้ย ครับ อ่าเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า นะครับพิธีกรของเราเลือกฟินนะครับ ทำยังกับมาเล่นเป็นนะครับ
แล้วตากล้องอ่ะ
ตากล้องยังไม่เลือกครับ นะครับตากล้องของเราเลือกเพโรแมนเชอร์นะครับ อย่าฆ่าผมนะจุ๊บจุ๊บความเห็นของพิธีกรนะครับ แสดงได้ถึงอาการเบี่ยงเบนทางเพศนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ สิบห้าวิแล้วสิบสี่แล้วสิบสามแล้วนับถอยหลังครับไม่ได้นับเพิ่ม ครับ ก็ทั้งสองคนก็เอา skill แรกกันทั้งสองคนเลย เออผมก็ไม่ได้พากอะไรเป็นมากมายอ่ามาอีกแล้วครับจุ๊บจุ๊บ อยากจะอ้วกจริงๆเลย นะฟินครับออกรองเท้าวิ่งไวเพื่อ รักทุกคนเขินจุงปะมึงเหรอ
ใคร
ตากล้องกับตากล้อง ปัดดันคีบกันเข้าไปเอาเข้าไปอืม เออ ตอนนี้ก็ยังไม่เราจะพลาดเลยเอาศาสตร์มาแล้วครับอืม ครับพลาดครับพลาดได้ทุเรศมาก อืมอืมตัวยิงไกลครับยิงอัดซะเกือบติดหน้าคีฟนะ หาเรื่องชัดๆครับ
ไหนตากล้องเหรอ
ตังนะครับของตากล้องยังขึ้นสูงกว่า โดนแล้วครับ เราจะโดนเฟิร์สบัตหรือเปล่าครับ ไม่โดนครับตากล้องไม่ตาม เอช พี ของตากล้องก็ขึ้นสูงกว่า ผมระเบื่อจริงๆเลยอยากเล่นเองด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ย ยังไงครับยังไง โอ้โหออกของได้ห่วยบรมมากเลยครับ เป็นการตันที่สวยงามครับโดนเต็มๆเลยครับ มันต้องมีดนตรีหน่อยไหมเปิดเพลงหน่อยสิครับ
เพลง
ขอเอามันๆนะครับ อย่าลาเบอร์นะครับไม่เอานะครับ
ดูดูสองคนนี้ เล่นกันดูที่เตียมันไป
อ่าผมก็ว่างั้นนะฮะดูคลิปตีกันมันกว่าครับมีความผิดมาใหม่
เพลง
ไม่ต้องมาเปิดตรงนี้นะ มันน่ารำคาญ ปิดไปเลยปิดไปเลยปิดไปเลย ครับตอนนี้เฮโร่ก็ได้อันติแล้วนะครับ
นายที่สูงได้ศัตรูแข็งแกร่งขึ้นขึ้น
สามนาทีแล้วครับยังไม่ได้เปิดบัตรกันเลยนะครับ ผมกาครับไม่ต้องบอกครับผมรู้อยู่แล้วครับ
จากทั้งสองอะไรทั้งสอง โอ้ยยิงไกลครับลูกนี้เจอแล้ว โอ้ยเทโลวิ่งใส่เลยเปิดอันติโอ้มตายไปแล้ว
ตาย
ตายครับโอ้ยฟินโง่ครับ
ตายครับโดนอีกแล้ว
ฟินตายอีกแล้วครับโอ้โห
ผมว่ายอมดีกว่าครับถ้าเล่นแบบนี้แล้วนะครับ
ฟินเออโอ้โหดูแล้วสาม
สี่ความแพ้ไหม
โอ้ยเทโล เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนร่างแล้วครับ
ส่วนล่างที่ไหนครับเขาซื้อ เอ่อ อ่านว่าอะไรครับไม้
อ่านว่าอะไร
Staff of the Master
นี่
Star of the Master นะครับ
ว่า
เพื่อก็อ่านดูแล้วกันนะครับความสามารถมันผมที่อยากอธิบายก็
เสริมพลังทักษะพิเศษ
ก็คง เออมึงคงบอกว่าไม่ต้องอธิบาย
นี่มาแล้วครับออกมาแล้วออกมาข้างหลังแล้ว นั่นได้ยินหนอเหรอ
มันนั่งกันอยู่ตรงนี้ครับเงียบๆครับ
มันจะโดนคิวอีกแล้วครับ แม่งตายกันนะตาย
อะไรวะ
ไอ้เกมมันไม่อันตีว่ะ
ตุ้งชั่วปังปุ้งปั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 งตายห่าเลย
อันตีอันตีอันตีอ้าว โอ้โหไม่ คิวสี่แล้วครับคิวสี่แล้ว
สี่ศูนย์ครับ
แล้วตอนนี้ครับผ่านมาแล้วเก้านาทีไหม
ครับ
เก้านาทีสามสิบห้า
เรากำหนดเวลาไว้สิบสองนาที ห้าสิบเก้าวินาทีนะครับ
ทำไมมึงไม่เอาสามสิบสามนาทีไปเลยวะ
ไม่เอาผมชอบเลขเก้ากับเลขห้า
วันงวดงวดงวดนี้ออกอะไร
เก้าห้า
เก้าห้าจริง
ผมผมไม่รับรองนะครับ
นี่ครับเอโลลงมาแล้วเติมเลือด เขาลงมาแล้วครับ
ก็คงได้แดกหมูอีกนะครับ
ต้องเข้าใจครับพิธีกรเราไม่ค่อยไม่เคยเล่นเกมครับ โอ้ยกระตุกปืนใหญ่ไม่เชียวไม่คิด
จิ้วจิ้ว
ตีแต่คลิปก็
จิ้วจิ้วหลายคลิปโคตรเก่งเลย
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้ไม่โดนครับอือโอ้โห
โอ้โหพลาดครับจัสติสตายห่าเลยโอ้โหโดน
อีกแล้วเหรอ
ตายห่าเลยโอ้โห โดน ไม่พลาดครับเพราะว่ามึงตั้งใจ ใจบุญครับใจบุญ บริจาคร่างกายครับบริจาคร่างกาย โอ้โหอย่างน้อยครับพิธีกรของเราก็เอาคืนได้ตัวหนึ่งครับ นะเขาเขาคงอย่างพ่อแม่เขาว่ามาอย่างนั้น
อุ้ย หนีเก่ง
เรื่องการหนีเนี่ยเขาละที่หนึ่ง
อืมพลาดอีกแล้วครับ อ่าครับความประมาทอาจเป็นหนทางของความตายนะครับเขาบอกมาอย่างนั้น
เหลือหนึ่งนาทีแล้ว
เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ อันนี้เราไม่ได้นับชนะหรือนับอะไรครับเรานับคิวครับ
นับคิว
อ่า
โดนอันตีไหม
พลาดอีกแล้ว หงายเงือบครับ เอาก็คงจะจบกันได้แล้วนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมให้สิบห้า เจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งครับศูนย์หมดเวลาแล้วครับตัดสินไปได้แล้ว ครับยังไม่เลิกไม่ลาครับ ครับยังไม่เลิกไม่ลายังไม่เลิกไม่ลา
เอาตัวเดียวตัวสุดท้ายครับ
ท่านทางจะไม่รอดแล้วเรียบร้อยครับ
พอมั้ง
ครับพอแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของเอ่อครัวเถื่อนนั่นเองหรือว่าทำส่วนผสมในการลงโทษเจ้าคนที่แพ้นะครับ
นี่ส่วนผสมครับบอกเข้าไปมีอะไรบ้าง
นี่ส่วนผสมนะครับอ่า เอ่อเจ้านี่มันคืออะไรครับเนี่ย
ครับอ๋อซอสเปรี้ยวครับเรียกเลยครับผมไม่โฆษณาให้ใคร
อืม <coughs> ใส่กล้วยลงไปครับอย่างแรก
ครับยกมาใกล้ๆเลยครับผมถ่ายไม่เห็นครับ เอาไปเลยเต็มที่เต็มที่ เปลือกด้วยครับเปลือกด้วย
อืม
แตงกวาครับอย่างที่สอง
แตงกวาใส่แบบไม่ต้องหั่น
โอ้โหบีบเอาแต่น้ำเอาผ่านมือครับต่อมาก็ๆไม่ปอก
กระเทียมสดๆไม่ปอก
มะเขือไม่ต้องใส่แล้วคนร้องอย่าใส่เลยนะครับไม่ต้องใส่ครับ ว่าเครื่องพังแน่เลย ครับน้ำพริกเผาหรืออะไรก่อนครับแยมก่อนก็ได้ เอาเลย ครับสักหน่อยนิด
ดูดูมันคือ
ข้าวต้ม
ข้าวโอ้โห
มีที่มาบอกว่ารสชาติเหมือนโยเกิร์ตนะครับ ครับแยมสตรอเบอรี่ชั้นดีนะครับ เปิดให้หน่อย
อี
ไอ้ไอ้ที่อะไรที่อยากรู้ซอสเปรี้ยวซอสเปรี้ยว
หนึ่งช้อนโต๊ะครับ
มันแพงมาก
แพงมาก
คงจะเพียงพอนะครับ อ่า จากนั้นตามด้วยแยมสตรอเบอรี่
แยมสตรอเบอรี่
เล็กน้อย
สีสวยงามมากครับ
ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน
เออยา
นิดเดียว
ไปแล้ว
ครับมายองเนสมายองเนส
อืม
อืม
มายองเนสแบบไหนเนี่ย
เออไม่เคยเห็นว่า
อือ
เน่าแล้วครับ
จริงเหรอ
ครับครับครับผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นกินได้กินได้กูยังกินอยู่เลย มันไอติมเลย
แบบว่ากินติดจมูกเลย
น้ำพริกเผาครับเอ้ยไม่เอาพอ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 เอาน้ำโค้กกับฮันนี่สตาร์ใส่ไปไหนก็ได้
น้ำโค้กฮันนี่สตาร์แล้ว
น้ำพริกเผาเว้ย
น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาละ
เพิ่มความซีดให้กับ menu ของเรา
เยอะเกินไปไหมนี่
ไม่หน่อยไปน้ำแข็งหน่อยไม่เยอะหรอกไม่เยอะพอพอพอ
ติดจมูกเลย อันนี้สุดตา
เอาเลยเอา ใหม่ๆเลยครับ
โอ้โหแกะห่อ
แกะหน่อย
กูอีกแล้ว
ครับ
นี่นี่โอวัลตินด้วย
ครับโอวัลตินครับโอวัลตินครับ
โอวัลตินอร่อยนะครับ
อร่อยครับอร่อย
เอาไข่นะ
พอครับไข่ผมว่า
แซ่บอีหลี
ฮันนี่สตาร์ครับตั้งตั้งอยู่นั่นหาอะไรแล้วเนี่ย
อันนี้สตาร์ พอมั้ง
พอครับ
คงจะเพียงพอสำหรับ menu ของเรานะ
นี่ครับไอ้ น้ำ
อ่ะน้ำแข็งมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโคคาโคล่าเลยครับ
ครับต่อมาก็
กดอย่างดี
เอา
ใส่สักหน่อยใส่โอเค
เอาเสือดาวไหมเนี่ย
อีกหน่อยก็อีกหน่อยพอแล้วครับพอ
ครับตอนนี้เราก็ เอ่อได้เวลาที่ปั่นมันแล้วนะครับเราได้ใส่เครื่องปรุงเพิ่มไปอยู่สองสามอย่างครับ อ่าอาทิตย์สาหร่ายแล้วก็เออช่างมันเถอะ อืม
หนดมาหนดเข้า
อ่าเดี๋ยวน้ำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ๋อครับเหมือนคนที่มาขายที่ไม่ถูกครับ กิน สุด
ลองลองลองยอดเลยครับ อะไรเนี่ย ได้ได้สองคนนะผมว่าอันเดียวก็จะตายแล้ว ทำไมทำไมมันทำไมมันมันคนอ่ะนี่เนี่ยคนนี้เป็นไงอ่ะ
ไม่ต้องแก้วเต็ม
โอ้ยตายจริงๆครับ
ประมาณสามร้อยลิตรโดยประมาณ
มันเดี๋ยวจะได้ตาย
เพื่อดับรสชาติและกลิ่นอันอุบาทเราได้ใส่น้ำโค้กเพิ่มลงไป
ปั่นหน่อย ปั่น ปั่น ปั่นปะมึงปั่นนู่นสิ ได้แล้วได้แล้วได้ถึงขั้นแล้ว
ถึงจุดสุดยอด
สุดยอดเลยครับ
เสร็จแล้วครับเอาเทใส่แก้วครับ ขอสองแก้วสองแก้วสองแก้วครับแก้วครับแก้ว
นี่ครับคือ menu สุดพิเศษของผู้พ่ายแพ้ครับ เราให้เขาชิมกันเลยครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นการลงโทษ
เอามาก่อน
ผู้ที่พ่ายแพ้ครับ
ปั๊บเดี๋ยวกูวิ่งออกไม่ทัน
ก็กำลังทำใจกันอยู่ครับ
เอามาตาย
มันต้องทำใจกันเลยอย่างนี้
แม่มึงเอาไม่เอาน้ำเปล่าเทอ่ะบอกเอาน้ำเปล่ามาตั้งกินน้ำเปล่าเลยเดี๋ยวทั้งหมด
มามามา
เอาน้ำเปล่ามา
เฮ้ยแปะลองลองกินหรอก
ไม่ใครก็ว่าไปไหนน้ำเปล่ามามา
มาข้างนอกมาลองข้างนอกมา
ไปอ่ะกูไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ไม่
เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะเฮ้ยดี
เอาน้ำมาแก้ว
ไปคนเดียวใช่ไหม
เอาครึ่งครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
หมดไหม
ไม่หมดอ่ะ
หมด
นี่นี่นี่โชว์นี่ก่อนโชว์นี่ก่อนโลโก้ก่อน
ครึ่งหนึ่งได้ไหมครึ่งหนึ่งเว้ย
งานหน้ามึงหาพิธีกรใหม่ได้เลย
ไปได้
เออครับเดี๋ยวจัดงานศพให้เป็นอย่างดี
ก็ใช้เล่นฟินวะเล่นเงินแบบแม่ไม่ได้
แหละ เขี่ย
อะไรเนี่ย
คุณเลือกเอง
มึงดู
โชว์ก่อนดิตั้งตั้งโชว์ก่อนโชว์โชว์
ทำดูอ่ะ มีทั้งซีเรียล มีสาหร่ายซิลิโก มีกระเทียมไม่ได้เอากีบออก
ไข่ดิบ
มีไข่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไข่ดิบ
ไอ้วัวไอ้วัวไอ้วัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยไข่ดิบมันบำรุงกำลังเว้ย
ไข่ดิบเลย
เออ
เฮ้ยมึงป๊อต
มันช่วยเรื่อง
เฮ้ยมึงผู้ชายไม่เหรอมึงกินดิ
ตาม
ไอ้เหี้ยกินน้ำก่อน
นี่ครับผู้ทำครับนี่ครับผู้สรรสร้างครับ
ฮะ
นี่ครับผู้สรรสร้างหยิบทุกอย่างใส่อย่างรวดเร็วฉับไว
เหมือนอะไรเน่านะ
ถามมันดูมายองเนสเน่า
ไม่อันนี้ไม่น่ากูกินอยู่ทุกวัน
อ๋อแล้วไป
ใช่ไหมอ่ะ
กินอยู่ทุกวันแต่วันนี้มันหมดอายุ
กูกินแก้วหนู
ยาธาตุน้ำขาว
เฮ้ยอย่านานเลย
เฮ้ยเฮ้ยมึงบอก
ยาธาตุน้ำขาว ไข่ดิบ
บอกแล้ว
ตายหาแล้ว
พริกเผาด้วย
พริกเผา มึงเคยทำแดกเองไหม
เสียเวลา
น้ำโค้กน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เฮ้ยเร็วดิวะมึงอ่อนกูเหี้ยทีน้ำใส่พวกเหี้ยเยอะกว่าเดิมอีก แดกเลยแดกเลย
เชื่อ
แดกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาเทวนี้นี่มันลดลดลดหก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 มันหกเทนิดนึง
ไม่ได้แล้ว
กินเข้าไป
ตีไม่ได้
มันหก
ความผิดมึง
เร็ว
จงเสีย
มึงอย่าอ้วกเลย
ไม่ได้เหี้ยกินมึงดูน้ำตา
กระเทียม
พ่อแม่ยังไม่เคยทำกูอย่างนี้เลย
กล้วย แตงกวา
โอ้โห
อย่าเพิ่งอย่า
ไปก่อนได้เดี๋ยวเลอะ
กูว่ากูเริ่มเหมือนกัน
เอ้ย
เ
อย่า
เฮ้ยขอลองเทออกนิดนึงมันล้นกินไม่ได้
ติดเชื้อ
เออสงสารมันสงสารมันสงสารมัน
กินไม่ได้มันล้น
เอาเอาเอานี้
ติดเชื้อด้วย
ทำทำใจทำใจได้ครับ ร้องเลย
รอยแม่นเยอะเลย
ร้องไห้เลยแบบ
เคียว
โอ้โหมึงแดกน้ำก่อนหมดพอดี
จิบเดียวนะ
ไม่จีบดิ
ไม่จิบพ่อครึ่งพ่อ
เฮ้ยแปะเสียเวลา
เฮ้ยทำได้อยู่แล้ว
เออมึงหลอก
คนละจิบกับกูไหมล่ะ
ผมมั่นใจคุณทำ
ใครใช้ของแฟน
มันดีตรงมันดีตรงไข่ดิบเนี่ยแหละ ต้องใส่ว่าเขือ
กูมะเขือมันใหญ่ไปกูว่าปั่นไม่ละเอียด
มีตอนคืนนึกว่าลอกปั่นนะ
เราปั่น
อย่านะเหลือ
นอน ปิดจมูกไปแปะปิดจมูกแล้วอึกเดียวคืนเลยลูก
กระเทียมด้วยโอ้โห
เพื่อเพื่อรายการเพื่อรายการเพื่อรายการ
รายการพ่อตังก็ไม่ได้
มึงคนสร้างมึงคนคิดไม่ใช่เหรอ
มึงคนคิดนะเรื่องเนี้ย
เฮ้ยเต้มีอะไรอีกวะ
พอเดี๋ยวมันกินไม่ลง
ซูมจังไอ้เหี้ยนี่ก็
ไข่ดิบเว้ยไข่ดิบ
ไม่เคยเห็นคนแดกไง
เอาแล้ว เป็นเป็นไงบ้างสัมภาษณ์สัมภาษณ์
ความรู้สึกรสชาติมันเป็นไงมะม่วงแล้วก็
ให้พ่อมึงแดก
อะไรวะ
ไป
มีมียาท่าน้ำขาวเลยไหม
เฮ้ยการท้องร่วงไง
กันท้องร่วงกัน
แดกแกล้ง
เขารวม
กระทะน้ำขาว
ยังไม่ได้
ไข่ดิบละลายเผามายองเนสเน่า ขนยักษ์และเต่าย่าง
เฮ้ยดีนะที่ไม่ใส่ตาเสือดาว
มีมีแตงกวาด้วยไหมนี่
เออ
ใช่ไหมกินแตงกวาก
ระเทียมก็มี
กระเทียมไม่ต้องบอกมันรู้
แต่มึงแซงเกินไปไหมไม่คิดว่า
มึงแดกดูดิ อยากอยากให้เธอลอง
อยากให้เธอลอง
กูอยากให้เธอลอง
อ่ะจงเซจงเซ
ไข่ดอ
มึง มึงแค่ไม่ มึงก็แบบ เกิน เฮ้ย โปรดิวเซอร์ของเราโปรดิวเซอร์
กูทำอาหารไม่อร่อยตรงไหน
โอ้ย โอ้ย อีกที
ไอ้เหี้ยเต้แดกคนเดียว
อีกทีเรียกเรียกเรียกโอ้ย
เฮ้ยหน้าแดงแล้ว
เหมือนซุปไก่เลยวะเฮ้ย
ไก่
ซุปไก่สูตรเผ็ดสัส
กูให้กินที่ไม่มีใครกินน้ำ
อร่อยเหาะครับ
อร่อยอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่สุดยอด
ครับสำหรับวันนี้ ยอมรับจริงสู้มันไม่ได้ ก็อย่างนี้แหละคนแพ้แพ้แม่งก็โดนชนะแม่งก็สบายไป
กูแพ้สี่สองมึงแพ้หกหนึ่ง
หกแพ้แม่งแม้แม่งก็คือแพ้โอเค
น้อยกว่า
นะ
กูแพ้น้อย
นะเอาล่ะตอนนี้ก็ถ้างั้นก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะ และเดี๋ยวคลิปหน้ามาเป็นเกมเหมือนเดิมแต่อาจจะสนุกกว่านี้แน่นอนรับรองรับประกัน
เฮ้ยเซเลนเดอร์ในห้องมืด